มีความสุขกันทุกคน พระเราชีเรา ดูดีๆนะ อย่าลืมอย่าพลั้งเผลอ เวลา จะขบจะฉันกะประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่เผลอสักกี่เที่ยว สติวิเคราะห์ใจวิเคราะห์กายของตัวเราจนกระทั่งถึงเวลานี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ เวลาจะขบจะฉัน นี่แหละสำคัญ กายก็หิวใจจะเกิดการปรุงแต่งความอยากได้เร็วได้ไว ก็รู้จักหยุดรู้จักดับอันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย กิเลสมันบอกว่าเอาน้อยๆกลัวไม่อิ่มเอาเยอะๆบางทียังมาไม่ถึงจะถึงกูหรือเปล่าน้อกิเลสมันบอก มองซ้ายมองขวามองบนมองล่างมองกลางใจของเรา ถ้าเราเอาเยอะ คนข้างหลังจะได้หรือเปล่าเราก็รู้จักวิเคราะห์ ถ้าเราเป็นคนเสียสละ มันอยากจะได้เราไม่เอาเราหยุดเราดับ ให้ผ่านเลยไป ผ่านเลยไปแล้วใจของเรายังอาลัยอาวรณ์หรือเปล่าเราก็ต้องดู หลายชั้น ทีนี้จะเอาก็เป็นเรื่องปัญญากะประมาณในการขบฉัน ถ้าใจเกิดความอยาก มันก็อยากให้ตัวเองนั่นแหละใจมันก็บอกว่ากายต้องการสิ่งโน้นกายต้องการสิ่งนี้ ใจหลอกใจใจหลอก เอาอาหารมาให้กาย สิ่งเล็กๆน้อยๆเราขาดการดูขาดการพิจารณาจะไปเอาตั้งแต่ ไปละตั้งแต่กิเลสตัวใหญ่ๆตัวความโลภ ความโกรธตัวใหญ่ๆ ที่มันแสดงออกมาให้เห็น ตัวกิเลสหยาบๆตัวละเอียดเล็กๆน้อยๆความเกิดของใจ เราไม่ได้ เข้าไปดับเข้าไปหยุด ความอยากแม้แต่นิด ความเกิดแม้แต่นิดหน่อยเราก็พยายามดับพยายามอบรมใจของเรา ถ้าเราดับความอยากตัวน้อยๆได้ตัวใหญ่มันก็เกิดไม่ได้ มันก่อตัวอย่างไรเราดับ เราดับเราละเราเอาออกเราคลาย ทุกเรื่องตากระทบรูปหูกระทบเสียงก็เหมือนกัน แยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของตัวเรา ทุกวาระทุกเวลา เราก็จะได้ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลา ตื่นขึ้นมา เดินไปตามถนนหนทาง หมามันเห่ามันจะวิ่งไล่กัดเราก็ได้ฟังธรรม เดินไปหมามันจะไล่กัดก็รีบดูใจ ใจนิ่งหรือเปล่าใจหนักแน่นหรือไม่เราจะแก้ไขอย่างไรนะ ถ้าไม่รู้จักเข้าควบคุมใจหมาไล่กัดก็เตรียมตัวตั้งแต่จะตกใจวิ่งนั่นแหละเราแพ้ซะแล้ว เรานิ่งภายในเราก็แก้ไขเหตุการณ์ภายนอกทุกเรื่อง แต่เห็นของสวยๆใจเกิดความยินดีหรือเปล่า อยากจะได้ไหม เราก็พยายามดับพยายามหยุด ถ้าจำเป็น ในสิ่งที่เราจะเข้าไปเอา เข้าไปยุ่งเกี่ยวก็เป็นเรื่องปัญญาเอาปัญญาเข้าไปเอาใจรับรู้ ทุกเรื่องทุกอย่างก็เป็นสิ่งทดสอบใจของเราได้ทั้งนั้น ตื่นขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมใจมันก็เกิดอยู่งั้นแหละ บางทีก็เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง ความคิดของเรานั่นแหละมันเกิดยังไม่พอก็ยังมีอาการของขันธ์ห้าอีก ซึ่งเป็นส่วนนามธรรมความเกิดเกิดดับดับมาหลอกใจเราเราไม่รู้หรอก ถ้าเราไม่ได้เจริญสติเข้าไปแยกได้จริงๆรู้เห็นจริงๆเราก็รู้อยู่ในระดับของสมมุติว่าคิดก็รู้ทำก็รู้ มัน รู้อยู่ในระดับ ปัญญาโลกีก็ยังเข้าไปดับทุกข์ไม่ได้ มันก็เล่นงานก็หลอกเราอยู่ตลอดเวลา เราวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล เราก็จะเห็นความเป็นจริงในกายของเราได้สักวันหนึ่ง เดือนนี้ก็เดือน10ข้างขึ้นเดือน10วัน ใกล้จะออกพรรษา ก็เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน20 กว่าวัน20 กว่าวันนิดๆออกพรรษา ฝนฟ้าคงไปแล้วโน่ ตกมาครั้งเดียวสองครั้งน้ำท่วม แรงก็แรง ฝนก็เยอะ ทั่วโลกบางทีก็ไฟป่า สารพัดอย่างเรา จงเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อม ในสถานที่ของเราในร่างกายของเราในใจของเรา เตรียมพร้อมจากภายในก็ล้นออกไปสู่ภายนอก ทุกเรื่องทุกอย่าง ส่วนกิเลสนั้นละเอา กิเลสของเราจะไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละให้ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ใช้ปัญญา เข้าไปดับเข้าไปละเข้าไปวิเคราะห์ ไม่ใช่ว่าเที่ยวไปให้คนโน้นเขาละไปเที่ยวให้คนนี้เขาละให้ อย่างนั้นก็มันจะไม่หมดทักที เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจวิเคราะห์ใจพิจารณาใจ ใจเกิดกิเลสเมื่อไหร่เราก็ละเราก็ดับ น้อมเข้าไปดู ส่วนมากก็จะมองข้าม ส่วนมากก็จะแสวงหาอันโน้นอันนี้มาทับถมดวงใจ ไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ ได้ดังใจก็ ดีใจใจก็ฟู เดี๋ยวก็ฟูเดี๋ยวก็แฟบ หาความเป็นกลางก็มีอยู่บ้างแต่ไม่รู้จักรักษา ทำ ใจนี่ต้องรักษาชี้เหตุชี้ผล อดทนเอาสักหน่อย พระเราชีเรา ทุกคนนั่นแหละ เป็นหน้าที่ของเราทุกคนไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่น ดูแลทำความสะอาดมีความเสียสละ รู้จักขยันหมั่นเพียร อะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยความสะอาดความเป็นระเบียบนี่แหละสำคัญ ความสะอาด เดินไปที่ไหนบางทีแก้วน้ำ น้ำชากาแฟก็วางมันทั่ววางมันเกลื่อน ไอ้สาดเสื่อหมอนก็เหมือนกันเอาไปแล้วก็เอาไปใช้ก็ไม่รู้จักเก็บ ถ้วยชามเอาไปใส่ ข้าวปลาอาหารทานแล้วก็ทิ้งมันไปทั่ว ไอ้เพียงแค่ระดับสมมุติยังช่วยกันดูแลไม่ได้ไอ้ทางด้านจิตใจล่ะมันจะเข้าถึงตรงนั้นได้ยังไง เราต้องเป็นบุคคลที่มีจากความระเบียบภายนอกตรงถึงภายในออกจากภายในส่งถึงภายนอกจัดระเบียบตัวเรา ปฏิวัติตัวเราอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีอะไรให้แก้ไข จนทำอะไรให้เห็นเป็นปกติ ถ้าเราไม่แก้ไขเราทำหน้าที่ของเราไปที่ไหนอยู่คนเดียวก็สกปรกรกรุงรังอยู่หลายคนยิ่งเพิ่มความสกปรก หนักเข้าไปอีก เพียงแค่การดูแลรักษาสมมุติเราก็ช่วยกันทำดูแลห้องส้วมห้องน้ำตรงไหนมันไม่ดีเราก็ช่วยกันทำไม่ได้ก็มาบอก ตรงไหนเราทำไม่ได้ก็มาบอกจะได้ช่วยกันแก้ไข มันไม่สะอาดก็เดินเข้าไปทำความสะอาดมันไม่มีน้ำ เราก็เปิดน้ำใส่ตรงไหนไม่มีขันเราก็หาขันไปใส่ ดูช่วยกันดูแล ถ้าไม่มีเราก็ลำบาก ถ้าปัจจัยสี่สมมุติไม่สมบูรณ์ก็ลำบาก เราพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรก็จะ ไปพึ่งตั้งแต่ภายนอกมันก็จะเอาตัวเองไม่รอด ไปไหนมาไหน ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนเราเตรียมพร้อมหรือเปล่า ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ เราเตรียมพร้อมหรือไม่สบู่ยาสีฟันสาดเสื่อหมอนมุ้ง นี่แหละ มีตั้งแต่จะไปหาเอาข้างหน้า ไปนั่นเอาข้างหน้าเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็พากันมองข้าม ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มัวตั้งแต่จะไปพึ่ง ถ้ามัน เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆเราถึงค่อยพึ่งคนอื่นพึ่งภายนอก เราไปมัวตั้งแต่จะให้คนอื่นเขามาทำให้ มันก็จะไปไม่ถึงไหน เราพยายามพึ่งตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ในสิ่งเล็กๆน้อยๆมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้น จะเอาตั้งแต่ทำแต่ไม่รู้จักทำ ทอธงกับทำทอทหาร ยังไม่รู้จักแก้ไข บางคนก็มีความพร้อมไปไหนมาไหนเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมไม่ได้ลำบาก เอาไปเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่าความเสียสละ ความเสียสละไม่ได้ลำบาก เป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมทั้งภายนอกทั้งภายใน บางที ไปโน่นไปนี่ มีกุฏิสวยๆไหมมี บ้านสวยๆไหมจะมาปฏิบัติธรรม มีที่อยู่ถ้าไม่มีที่อยู่ก็ปฏิบัติไม่ได้ว่างั้น บางทีพระเราชีเรา พระเรา จะออก ปฏิบัติธรรม ออกเที่ยวธุดงค์ ก่อนจะออกเที่ยวธุดงค์ ไปขอเงินตามหมู่บ้านบ้านโน้นบ้านนี้ จะไปเที่ยวธุดงค์บาทไม่มีขอเงินไปซื้อบาทหน่อย ผ้าไม่มีขอเงินไปซื้อผ้าหน่อย เขาจะซื้อผ้าถวายให้ซื้อบาทถวายให้ไม่เอา ขอเงิน จะไปซื้อเอาว่างั้น นี่แหละธุดงค์ ถ้าเราเข้าใจคำว่าธุดงค์หมายถึงขัดเกลากิเลส ขัดเกลานั่งอยู่ถ้าเรามีสติอบรมใจยืนอยู่มีสติอบรมใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าธุดงค์ ยืนเดินนั่งนอน ก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ ไม่ใช่ว่า จะไปธุดงค์ต้องให้อะไรที่เห็นกันมาต้องโปรยดอกไม้ ตามถนนหนทางเดินเหยียบดอกไม้เป็นการธุดงค์ พอเสร็จตรงนี้ก็เอารถขนไปตรงโน้น แล้วก็ไปเดินเหยียบต่อ มัน เพิ่มกิเลสไม่รู้จัก เป็นการสร้างภาพ เราต้องดูเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเราให้ทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติที่สุด เราเข้าให้ถึงธรรมชาติภายในธรรมชาติภายนอก ธรรมชาติภายนอกของโลกสมมุติ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นจะเป็นหลักชัยให้หมู่ให้คณะให้เพื่อนได้ยังไง ก็คงจะเป็นได้แค่ ลูก มะพร้าวลูกมะกอกมะม่วงคอยหล่นใส่หัวคนโน้นใส่หัวคนนี้ แต่ก็ยังดี ยัง มีประโยชน์ได้กินอยู่ เราต้องขัดเกลากิเลส กิเลสของเรานั่นแหละไม่ใช่กิเลสของคนอื่น ความเกิดความคิดเขาก่อตัวอย่างไรอาการเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ความเสียสละของเรา เพียงแค่ มี ของ อยู่2 ชิ้น มีของอยู่สัก5 ชิ้น จากเล็กไปหาใหญ่สุด สักจาก1 กิโลไปหา10 กิโล ถ้าไปด้วยกัน สัก10 คน จะมีคนโตสุดจะไปหาเล็กสุด ถ้าคนโต มีความเสียสละเขาก็จะดูกำลังของตัวเอง ว่ากำลังของเรามีความสามารถยกอะไรไปได้บ้าง เราพอที่จะช่วยเหลือคนถัดไปได้ไหม เขาจะเอาไอ้ชิ้นใหญ่ที่มันหนัก บางทีกำลังมันยังเหลือยังเอื้อเฟื้อไปช่วยเหลือคนอื่น ถ้าบางทีคนไม่มีความเสียสละไอ้ตัวใหญ่ๆก็จะไปเอาไอ้ตัวน้อยๆเอาชิ้นเล็กๆ ปล่อยให้ไอ้ตัวหนักๆให้ตัวเล็กๆไปเอาแทน ความเสียสละอย่างนั้นเพียงแค่ความเสียสละตรงนั้นมันไม่ปรากฏขึ้นที่ใจมันก็เสียสละอะไรไม่ได้เลย การแบ่งปันก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเกิดอัตตาเกิดกิเลสเกิด เราพออนุเคราะห์พอช่วยกันได้ก็ช่วยเดินไปที่ไหนก็มีแต่งานทั้งนั้นแหละ เดินออกเดี๋ยวนี้ความสะอาดตรงนี้ความสกปรกตรงนี้มันไม่ดีเราก็ทำเสีย กิ่งไม้กิ่งหญ้าใบไม้ใบหญ้าเศษเหล็กเศษแก้วเศษอะไรอยู่ถนนหนทางเราก็เก็บ อันนี้เปล่า ไปไหนมาไหนมันก็เลย แทนที่จะได้ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในก็เลยไม่ได้ทรัพย์ภายนอกก็ทำไม่เป็น ทรัพย์ภายในก็ไม่รู้จักสร้าง มีตั้งแต่ความหลงเข้าครอบงำ มันก็ยาก พูดไปก็ถ้าไม่เอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาก็ไม่เกิดประโยชน์ คนที่จะเอานั้นฟังนิดเดียว นี่ เอาไปทำไปแก้ไข ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องไป แสวงหาที่ไหนเลย มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาบุคคลที่มีบุญได้ประโยชน์ตลอดเวลาได้บุญตลอดเวลา มีอะไรเราก็ช่วยกันอยู่ที่นี่เราก็ช่วยกันทำให้เป็นปกติ ให้ช่วยตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะ ไม่คอยไปตั้งแต่จิกคนโน้นจิกคนนี้ว่าคนโน้นว่าคนนี้ ว่าเรานั่นแหละไม่ได้ว่าใครหรอก ถ้าหลวงพ่อไม่ได้มาดำเนินไม่ได้มาเริ่มก็คงจะไม่มีความ เยอะขึ้นมาเหมือนทุกวันก็โทษตัวหลวงพ่อนี่แหละถ้าหลวงพ่อไม่ทำพระธรรมมันก็ไม่มี ก็รับผิดชอบเท่าที่กำลังของเราจะมีได้ทำได้ ก็รับผิดชอบให้หมู่ให้คณะ ให้กับทุกคน อะไรที่จะเป็นประโยชน์ เราเอาการกระทำเป็นการเป็นตัวอย่างเป็นการสอนไปในตัว ความเสียสละ เราก็ช่วยกันส่วนแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ก็ยังอยู่ ทำที่พักที่อาศัยกันแดดกันลมกันฝน ไม่ให้ลำบาก กลัวพวกเราจะได้นั่งแม้แต่ศาลานี่กลัวพวกเราจะได้นั่ง ทั้งกลางวันกลางคืนหนาวก็หนาวขนดินมาถมอยู่คนเดียว <coughs> ทำให้ทุกคนได้ถนนหนทาง ก็จะได้เป็นถนนลงมาได้ ก็จะได้ปลูกต้นไม้ได้เนี่ยเอารากเพกออกทั้งป่า สมัยก่อน 20-30 ปีนะ ผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเก่าๆนี่มาวัดนี่ไม่ได้ฉันข้าวอย่างนี้หรอก โน่น เอาสาดเอาเสื่อไปปูหน้างานนะ ผู้เฒ่าก็พากันขุดรากเพกไป พระเราก็ฉันข้าวกันอยู่ตรงหน้างานนั่นแหละ ก็จะได้ต้นไม้แต่ละต้นให้ทุกคนได้ อาศัยได้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น ตั้งแต่ก่อนมีตั้งแต่ป่าเล็บแมวป่าน้ำคอมป่าหญ้าคา เดินเข้ามานี่ขาถลอกปอกเปิก เผาฝังนี่กระดูกนี่เต็มเกลื่อนนะทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก แม้แต่ที่พวกท่านนั่งนี่ขุดลงไปก็เจอตั้งแต่ไหกระดูก แทบทุกที่ ก็จะได้ให้เป็นสวนหน้าอยู่หน้าลื่นลมอาหารตาอาหารกายอาหารใจ อาหารกายก็ตั้งโรงทานให้ไม่ให้ลำบาก แค่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่ช่วยกันดูแลรักษาก็ยังยาก ไอ้ ทำตัวใหญ่ๆการปล่อยการวางการละความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆทำไม่ได้มันจะไปปล่อยวางได้ยังไง เราก็ต้องพยายามเอาพระเราชีเราอย่าปล่อยโอกาสทิ้งเรามีโอกาสมาก สมมุติหลวงพ่อก็ไม่ได้ให้ลำบากจนล้นจนเหลือจากความไม่มี จากความไม่มีทำให้จนล้นจนเหลือ สมัยก่อนแม้แต่น้ำปานะในต้องเก็บใบส้มปล่อยมาต้ม ดื่ม ถ้วยชามนี่ยังขุดเอาตามหลุมศพมาใส่กับข้าวกับปลา มันลำบากถึงขนาดนั้น ทุกวันนี้เราก็พากัน ทิ้งไปเกลื่อนกาด แทนที่จะเก็บช่วยกันดูแลช่วยกัน มันเยอะเราก็บริจาคล้นไปสู่พี่สู่น้อง นั่นนี้บางทีก็เดินไปที่โน่นก็เจอทิ้งมันละเกะละกะ บางทีกินแล้วก็ทิ้งไปทั่วต้องตามเก็บตามเก็บตามเช็ด ได้สิ่งพวกนี้เนี่ยไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจแล้วจะไปเอาตั้งแต่ทำ มันจะได้ยังไง เดินไปแล้วก็ถ้าคนมี ความรับผิดชอบเดินไปสนุกมีแต่งานภายนอกงานภายในทำไปด้วยดูใจไปด้วย ห้องน้ำไม่สะอาดเราก็ช่วยกัน ที่พักที่อาศัยตรงไหนไม่สวยไม่งามเราก็ช่วยกันทำอะไรก็ทำไม่เป็นงอมืองอเท้าให้ตั้งแต่กิเลสเข้าครอบงำมันจะไปถึงจุดหมายได้ยังไงตั้งใจรับพรกัน